无限的爱向全世界传开，永恒的关怀来自台湾之音 R T I。
ครับผู้ฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Rti เอเชียสัมพันธ์นะครับลำดับต่อไปขอเชิญติดตามรับฟังข่าวคราวและความเคลื่อนไหวด้านแรงงานต่างชาติในไต้หวันในช่วงขุนพลแรงงานไทย
มาฟังข่าวแรกนะครับไต้หวันเปิดโครงการฝึกงานเกษตรกรเยาวชนต่างประเทศ หก ปีผ่านการฝึกอบรมไปแล้ว ห้าร้อยยี่สิบห้า ราย ส่วนใหญ่จากฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียนะครับ เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีการเกษตรและความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงเกษตรของไต้หวันได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือโครงการฝึกงานเกษตรกรรุ่นใหม่กับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เป็นต้นโดยให้เกษตรกรรุ่นใหม่จากต่างประเทศได้เรียนรู้เทคโนโลยีและก็การบริหารจัดการเกษตรกรรมของไต้หวัน ผ่านการฝึกงานในฟาร์มเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ปี เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการเกษตรระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ กลับมาฟังตั้งแต่เริ่มโครงการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปลายเดือนเมษายนปีนี้ มีเกษตรกรรุ่นใหม่ต่างชาติห้าร้อยยี่สิบห้า คนเดินทางมารับการฝึกงานในเมืองเกษตรสำคัญทั่วไต้หวัน ได้แก่ชาวอินโดนีเซีย สองร้อยเก้าสิบเก้า คน และชาวฟิลิปปินส์ สองร้อยยี่สิบหก คน ในจำนวนนี้มีชาวอินโดนีเซีย สิบเอ็ด คน ที่เข้ารับการฝึกงานในอุตสาหกรรมผลไม้ ผักและชาในเขตไถตง เพื่อเรียนรู้เทคนิคการผลิตและเทคโนโลยีการเกษตรของไต้หวันอย่างใกล้ชิดนะครับ โครงการฝึกงานเกษตรกรรุ่นใหม่ต่างชาติในไต้หวันดังกล่าวดำเนินการโดยมูลนิธิสถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตร ซึ่งให้การฝึกอบรมเบื้องต้นก่อนฝึกงาน ตลอดจนมีการเยี่ยมเยือนและให้คำปรึกษาอย่างสม่ำเสมอในระหว่างฝึกงาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรุ่นใหม่จากต่างชาติเหล่านี้ ให้รับมือกับความท้าทายทั้งในเรื่องการทำงานและการใช้ชีวิตในไต้หวันนะครับ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร หน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่นและสหกรณ์การเกษตรท้องถิ่นก็มีบทบาทสำคัญในกระบวนการคัดเลือกฟาร์มฝึกงาน การติดตามผลการเรียนอย่างต่อเนื่อง สถาบันวิจัยเทคโนโลยีการเกษตรเปิดเผยว่า ล่าสุดเกษตรกรรุ่นใหม่ชาวฟิลิปปินส์รุ่นที่ หก จำนวน ห้าสิบ คน ได้เดินทางถึงไต้หวันแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ เริ่มการฝึกอบรมเบื้องต้นเป็นเวลา สี่ วัน เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่หลากหลายของไต้หวัน การสื่อสารทางภาษา แนวโน้มการพัฒนาเกษตรกรรม และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ก่อนจะรับการจัดให้เข้ารับการฝึกงานในฟาร์ม ยี่สิบเก้า แห่งทั่วประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เพื่อเริ่มการฝึกงานนาน สิบเอ็ด เดือน โดยมีฟาร์มในหลากหลายสาขา เช่นข้าว ธัญพืช ผัก ผลไม้ เมล็ดพันธุ์ ปศุสัตว์ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และฟาร์มเชิงการท่องเที่ยว สถานีปรับปรุงพันธุ์พืชเมืองไถตงของกระทรวงเกษตรระบุว่า มีการจัดกิจกรรมเยี่ยมชมและก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำทุกปี โดยพาเกษตรกรรุ่นใหม่จากอินโดนีเซียไปศึกษาดูงานจากเกษตรกรตัวอย่าง เกษตรกรรุ่นใหม่และสหกรณ์การเกษตรในแต่ละตำบลของไถตง เพื่อให้เข้าใจการดำเนินงานทางการเกษตรในท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการเรียนรู้เชิงเทคนิค และก็ขยายมุมมองทางการเกษตรในระดับนานาชาตินะครับ กลับผู้ฟังขณะนี้มีเกษตรกรรุ่นใหม่ชาวอินโดนีเซีย ห้า คน กำลังฝึกงานอยู่ในฟาร์ม Good Time Food นะครับ และฟาร์มบุกาลาวาวูหลิง ที่ตำบลเหยียนผิงในเมืองไถตง โดยมีส่วนร่วมในงานปลูกผักและผลไม้ การจัดการแปลงเกษตร เกษตรอินทรีย์ การควบคุมโรคและแมลง การเก็บเกี่ยวและการบรรจุภัณฑ์ เรียนรู้เทคโนโลยีเกษตรชั้นสูงของไต้หวัน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการดำเนินธุรกิจฟาร์ม เมื่อกลับไปยังประเทศตนเองในอนาคตนะครับ นางหลินเพ่ยหญิง เจ้าของฟาร์ม Good Time Food ได้กล่าวชื่นชมเกษตรกรรุ่นใหม่จากอินโดนีเซียว่ามีความสามารถในการเรียนรู้สูง และทำงานต่างๆได้ด้วยตนเอง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ดี ส่วนนายเฉินเซี่ยวเว่ย เจ้าของฟาร์มบุกลาวาวูหลิง กล่าวว่าแม้ในช่วงแรกจะมีอุปสรรคทางด้านภาษาบ้าง แต่เมื่อกระตุ้นให้เรียนรู้ภาษาจีนแล้ว ตอนนี้สามารถสื่อสารอ่านแบบฟอร์มการทำงานได้ ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นมากนะครับ ด้านสถานีปรับปรุงพันธุ์พืชเมืองไถตงกล่าวว่าผ่านโครงการฝึกงานนี้ เกษตรกรรุ่นใหม่จากอินโดนีเซียไม่เพียงได้ทักษะภาคปฏิบัติ แต่ยังเข้าใจรูปแบบการพัฒนาเกษตรของไต้หวันอย่างลึกซึ้ง ซึ่งจะนำไปใช้พัฒนาฟาร์มของประเทศตนเอง และกลายเป็นสะพานเชื่อมความร่วมมือด้านการเกษตรระหว่างไต้หวันกับอินโดนีเซียต่อไป ในอนาคตยังจะใช้โครงการฝึกงานเกษตรในเชิงนี้ เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับการเกษตรระดับนานาชาติให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
โลโล ดังละติ โอ้ โอ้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 
ต่อไปมาฟังข่าวเกี่ยวกับแรงงานต่างชาติหลบหนีนะครับ ปี 67 ที่ผ่านมาแรงงานต่างชาติหลบหนีเพิ่มใหม่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน ลดลง ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คนจากปีก่อนหน้า สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองชี้ สถานการณ์ดีขึ้น สส.บอกว่าค่าปรับแพง ส่งผลการมอบตัวและกระบวนการส่งกลับประเทศล่าช้านะครับ จากสถิติของกระทรวงแรงงาน จนถึงสิ้นเดือนเมษายนปีนี้ไต้หวันมีแรงงานต่างชาติรวมมากกว่า แปดแสนสามหมื่น คน แต่ในจำนวนนี้นะครับมีการหลบหนีจากนายจ้างกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมาย และยังไม่ถูกตรวจพบสูงถึง เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คน ตัวเลขแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายที่ยังอยู่ในระดับสูง จนทำให้สังคมเกิดความกังวล และคณะกรรมาธิการกิจการภายในของสภานิติบัญญัติ มีมติระงับงบประมาณบางส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในประเด็นนี้นะครับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยระบุในรายงานต่อสภานิติบัญญัติว่า จำนวนแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มลดน้อยลง และแม้จะมีการเพิ่มโทษค่าปรับผู้พำนักอย่างผิดกฎหมาย แต่ก็มีมาตรการเชิงผ่อนปรนควบคู่ โดยเมื่อปีที่ผ่านมามีชาวต่างชาติที่ยื่นขอลดหย่อน หรือยกเว้นค่าปรับเกินกว่า หนึ่งพัน คนนะครับกลับมาฟังยอดจำนวนชาวต่างชาติที่อยู่อย่างผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากแรงงานผิดกฎหมายแล้วนะครับ ยังมีนักท่องเที่ยวจากประเทศอาเซียนที่อยู่เลยกำหนดและหางานทำอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานต่างชาติหลบหนีนะครับ สสจึงเสนอให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หามาตรการรับมือและเพิ่มการตรวจสอบแหล่งหลบซ่อนการทำงานนะครับ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอชี้ว่าภายหลังการแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการเข้าเมือง และเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยเพิ่มค่าปรับสำหรับผู้พำนักเกินกำหนดระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญไต้หวัน ส่งผลให้แรงงานต่างชาติผิดกฎหมายไม่กล้าไปรายงานตัว หรือเข้ามอบตัวเพื่อเดินทางกลับประเทศ เนื่องจากไม่สามารถชำระค่าปรับที่แพงได้ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อัตราการเข้ามอบตัวลดน้อยลงกระทบต่อความมั่นคงของสังคม นอกจากนี้สถานกักกันไม่สามารถรองรับจำนวนชาวต่างชาติผิดกฎหมายที่ถูกจับ ทำให้สถานกักกันทุกแห่งเต็มเกือบตลอดเวลา ขณะเดียวกันก็เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายในการส่งกลับและการตรวจจับ นอกจากนี้เนื่องจากชาวต่างชาติและแรงงานผิดกฎหมายที่ถูกจับ ส่วนใหญ่ไม่สามารถจ่ายค่าปรับหรือค่าตั๋วเครื่องบินได้ก็ทำให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ต้องขอความช่วยเหลือจากกองทุนเพื่อความมั่นคงในการทำงาน ภายใต้การดูแลของกระทรวงแรงงาน ในการสำรองเงินไว้ก่อนนะครับ สภานิติบัญญัติจึงขอให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง จัดทำนโยบายและแผนปรับปรุงเป็นรายงานพิเศษ จึงจะอนุมัติให้ใช้งบประมาณที่ถูกระงับไว้ได้นะครับ ด้านสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรายงานว่าได้ร่วมมือกับกระทรวงแรงงานและหน่วยงานความมั่นคงเพิ่มการตรวจจับแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายโดยมีการตรวจสอบต้นทางและก็ปราบปรามเครือข่ายนายหน้าเถื่อน และช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับมีการตรวจจับนายจ้างผิดกฎหมายเฉลี่ยปีละ สองพันสามร้อยห้าสิบ รายในส่วนของนายหน้าเถื่อนจับกุมปีละประมาณ สี่ร้อย รายนะครับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยังชี้ว่าการแก้ปัญหาแรงงานผิดกฎหมายจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดทำมาตรการป้องกันเช่นการตรวจสอบความปลอดภัยที่พักและสวัสดิการของแรงงานโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะใช้ประสบการณ์ภาคสนามเสนอนโยบายให้กระทรวงแรงงานเพื่อเพิ่มการควบคุมตั้งแต่ต้นทางจากความพยายามทั้งการควบคุมตั้งแต่ต้นทางและการตรวจสอบปลายทางทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแรงงานต่างชาติหลบหนีและกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายเพิ่มใหม่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน ลดลงจากปีก่อน ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นนะครับ ต่อไปมาฟังข่าวจับแก๊งค้ากามพร้อมหกสาวไทยยืนเรียกแขกบนทางเท้าเน้นราคาถูก สิบห้า นาที หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ พบหนึ่งในแม่เล้าเป็นนักเรียนหญิงชาวไทยนะครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ย่านใจกลางเมืองนครไทจงมีหญิงชาวต่างชาติเข้ามาทำงานหากินขายบริการทางเพศจำนวนมากนะครับเมื่อเร็วๆนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไทจงทลายซ่องผิดกฎหมายแห่งหนึ่งเปิดรับหญิงชาวไทยถือฟรีวีซ่าเดินทางมาค้ากามระยะสั้นในไต้หวันโดยให้ไปยืนเรียกแขกตามทางเท้าในอาคารเน้นโปรโมชั่นราคาถูก สิบห้า นาที หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญไต้หวันโดยอาบน้ำให้ลูกค้าเฉพาะครึ่งล่างอย่างเร่งรีบเพียง สอง นาทีแต่เนื่องจากราคาถูกมีลูกค้าประจำแห่กันมาใช้บริการกันมากนะครับตำรวจจับเจ้าของซ่องและพนักงานบริหารได้หกคนหญิงไทยขายบริการหกคนและก็ลูกค้าชายสองคนแม่เล้ารายหนึ่งยังเป็นนักเรียนหญิงชาวไทยที่เดินทางมาศึกษาอย่างถูกกฎหมายในไต้หวันตำรวจควบคุมตัวส่งให้อัยการดำเนินคดีค้ามนุษย์และฝ่าฝืนกฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมต่อไปนะครับจากการสอบสวนของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพบว่ากลุ่มค้ากามข้ามชาติที่มีนายชัย ชายชาวไต้หวันเป็นหัวโจกแก๊งนี้ได้ร่วมมือกับเพื่อนเช่าห้องชุดชั้นสามในย่านใจกลางเมืองนครไทจงดัดแปลงเป็นสถานที่ให้บริการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา เพื่อนรับผิดชอบดูแลภายในและรับส่งหญิงสาวรับเงินแล้วก็จัดหาเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันส่วนหญิงชาวไทยที่เดินทางมาขายบริการในไต้หวันถูกจัดหามาโดยนายหน้าชาวไทยรายหนึ่งซึ่งไม่ทราบชื่อนะครับกลุ่มค้ากามแก๊งนี้จะส่งหญิงไทย สามถึงสี่ คนไปยืนเรียกแขกทางเท้าใต้ตึกทุกวันตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนถึงตีห้าโดยคิดค่าบริการ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญต่อ สิบห้า นาทีจากนั้นจะมีการแบ่งเงินระหว่างหญิงสาวนายหน้าชาวไทยและก็นายใช่ภายในเวลาครึ่งปีนะครับกลุ่มค้ากามแก๊งนี้ทำรายได้ประมาณ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวันต่อมาได้ขายกิจการต่อให้กับนายซ่งชายชาวไต้หวันอีกรายหนึ่งและนางสาวเผิงนักเรียนไทยที่พำนักในไต้หวันอย่างถูกกฎหมายโดยยังคงรูปแบบการหากินแบบดั้งเดิมนะครับเจ้าหน้าที่พบว่ากลุ่มนี้ได้โพสต์โฆษณารับสมัครหญิงสาวชาวไทยผ่าน เฟซบุ๊ก อ้างว่าสามารถหาเงินได้ครั้งละมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญไต้หวันหญิงไทยที่สนใจจะต้องส่งรูปภาพและคลิปเซ็กซี่พร้อมระบุประเภทบริการที่สามารถให้ได้หากผ่านการคัดเลือกนะครับก็จะถูกนายหน้าที่ไม่เปิดเผยชื่อจัดการพาเข้าไต้หวันในฐานะนักท่องเที่ยวและทำงานเต็มที่ภายในช่วงเวลา สิบสี่ วันก่อนจะออกเดินทางกลับประเทศตามกำหนดนะครับ กลับมาฟังเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการสื่อสารแก๊งนี้ยังเตรียมสติกเกอร์มือถือที่เขียนเป็นภาษาจีนว่า สิบห้า นาที หนึ่งพันห้าร้อย ให้หญิงสาวใช้ยืนเรียกแขกรวมทั้งติดตั้งเครื่องแปลภาษาในกลุ่มแชทภายในแจกคู่มือการทำงานเป็นภาษาไทยเพื่อให้สื่อสารกับผู้ดูแลได้อย่างราบรื่นและเพื่อทำเวลาเพิ่มจำนวนลูกค้าแก๊งนี้ได้วางระบบการทำงานหรือ เอส โอ พี ควบคุมเวลาให้บริการอย่างแม่นยำโดยให้หญิงสาวตั้งนาฬิกาปลุกทันทีหลังจากลูกค้าเข้าห้องและจำกัดระยะเวลาอาบน้ำให้ลูกค้าเฉพาะครึ่งล่างของร่างกายเพียงสองนาทีนะครับนอกจากนี้ยังสอนหญิงไทยเรื่องการหลบหนีตำรวจการสำรวจเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบที่อาจจะเข้ามาตรวจสอบทำเอาตำรวจถึงกับตะลึงในความเป็นระบบการทำงานไปตามๆกันนะครับ